สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูการเททับหลังรั้วสำเร็จรูปกันค่ะรั้วที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ เราทำการประกอบแผ่นพื้นเสร็จแล้วค่ะก็จะเหลือขั้นตอนการเททับหลังนะคะ วิธีการเททำยังไงนะคะ ตามแม่น้องซันมาดูได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการเททับหลังนะคะ เราใช้ไม้แบบขนาด ห้ามิลนะคะ ก็จะเป็นไม้อัดค่ะ เราก็จะทำการตัดนะคะ ความสูงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนเหล็กปอกคานที่เราใช้ทำ คานเหล็กนะคะ เราก็จะเป็นปอกขนาด สี่หุ่นนะคะ เหล็กปอกเหล็กข้ออ้อยสี่หุ่นค่ะส่วนตัวไอ้สามเหลี่ยมนี่นะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมปอกเสานะคะ เราก็มาดัดแปลงเป็นปอกคานค่ะ ขนาด ของ เหล็กนะคะที่เราใส่นะคะ ก็จะใส่เหล็กจำนวนสามเส้นค่ะ ส่วนบริเวณรอยต่อนะคะ เราก็จะทำการ มัดเหล็กนะคะ ส่วนยาวมาประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ คานทับหลังของเราวันนี้นะคะ เราจะทำการเทประมาณ สี่สิบเมตรนะคะ ความยาวทั้งหมดค่ะ ตัวรั้วของเรานะคะ ก็จะมีความสูงจากดินขึ้นมานะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ก็จะดูจากส่วนของด้านหลังนะคะ ส่วนของด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการ ถมดินลงมาแล้วค่ะ ก็จะใช้รถแมคโครขนาดเล็กนะคะโกยดินลงมาค่ะ การโกยดินก็มีผิดพลาดผิดพลาดนะคะ ก็มีการ ชนเข้ากับเสากับแผ่นนะคะทำให้แผ่น หักค่ะ เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนแผ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการเททับหลังค่ะ มาถึงขั้นตอนการเททับหลังกันค่ะ ก่อนที่ช่างจะทำการเทปูนนะคะ ทุกครั้งก็จะทำการ รดน้ำแบบไม้ของเราก่อนนะคะ เมื่อรดน้ำแบบไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการผสมปูนค่ะ จากนั้นก็ไปเทลงในแบบไม้ของเราได้เลยนะคะ ปูนที่เราใช้สำหรับทำเทคานเททับหลังนะคะ ก็จะเป็นปูนปอร์ตแลนด์ค่ะ ใช้อัตราส่วนการผสมนะคะ เราก็จะไม่ใส่หินหรือทรายเยอะจนเกินไปค่ะ ก็จะเน้น ความเข้มข้นของปูนนะคะ เพื่อความแข็งแรงของคานทับหลังนะคะ ตอนนี้เราก็เททับหลังเต็มมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะทำการปาดปูนให้เสมอกับหลังแบบไม้นะคะ หลังจากที่เราทำการเททับหลังเสร็จแล้วนะคะ วันต่อมานะคะ เราก็สามารถทำการแกะแบบได้เลยค่ะ แบบไม้อัดที่เราทำการแกะออกมานะคะ เราก็จะย้ายไปประกอบในช่องต่อไปค่ะ ส่วนวิธีการประกอบเททับหลังนะคะ เดี๋ยวแม่น้องซันก็จะทำคลิปลงให้ชมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยเกี่ยวกับการทำรั้วสำเร็จรูปสำหรับการเททับหลังนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้ค่ะ ส่วนเหล็กขนาดสี่หุนนะคะ ที่เห็นเสียบอยู่บนคาน ทับหลังนะคะ ก็จะเป็นเหล็กสำหรับ ติดตั้งรั้วระแนงในอนาคตนะคะ แบบไม้อัดที่เราทำการแกะออกมานะคะ เราก็จะทำการถอนตะปูค่ะ และก็จะทำการประกอบขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทำการ ใส่และเททับหลังในช่องต่อไปค่ะ ความกว้างของทับหลังนะคะ ก็จะเท่ากับหัวเสาค่ะ อยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความสูงก็จะ สิบห้าเซนติเมตรเช่นกันค่ะ ส่วนคานด้านล่างของเรานะคะ ก็จะมีไม้อัดเล็กๆรอง ปูนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการ แกะออกมาค่ะ ไม้อัดแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพระเอกเลยค่ะ เพื่อที่จะรอง ปูนของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นมุมฉากสวยแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ